สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กับรายการ
รายการ อะไรเหรอ
สาระเถอะ
ซึ่ง รายการนี้นะครับ จะพาทุกคนเขาไปล้วงลับล้วงลึกไม่ใช่ว่ะเออล้วงลับล้วงลึกเออทำไมล้วงลับล้วงลึกเกี่ยวกับสิ่งที่คุณอยากจะรู้ ถึงแม้คุณไม่อยากรู้เราก็จะพาไปล้วงอยู่ดี อย่างเช่นเอ้ย อย่างอย่างอย่างเช่นวันนี้เราจะพาคนมาล้วงถึงกระบวนการทำงานช่วยพูดด้วยค่ะทำงานของ
ของของ
ทำชั้นอนุบาล
อนุบาลหกทับหนึ่ง
มีน้อย ซึ่ง ซึ่งทำอะไรอยู่คะวันนี้
ทำพานคุณครูพาทำพาน มีดอกมะเขือด้วย
ตื่นเต้นจังเลย
เอโอ เอโอเอโออย่างนี้เว้ย
และต่อจากนี้นะครับ เราจะพาไปล้วงลึกกันจริง ๆ แล้วนะคะตื่นเต้นใช่ไหมคะ
ได้หลวง
ตื่นเต้น